อ้าวสวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเห็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่บ้านคนนะเป็นร้านอาหารที่โอ้สุดยอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เจ้าของมาคุยอยู่กับผมด้วยนะมันอยู่ที่อำเภออะไรอะจังหวัดอะไรแล้วก็ทำอะไรเขาขายอะไรแล้วขายดีไหมอ่าขายดีไหมเราไปดูกันแล้วกันนะอ้าวกลับกล้องก่อนนะเห็นถนนตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยว่ามันคือถนนอะไรไปเดี๋ยวผมเห็น ที่สวยๆที่พาเที่ยวหลายที่แล้วนะแต่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ไปคุยกับทางคุณพี่หรือน้องเจ้าของก็ได้เรียกพี่เรียกน้องก็ได้คุยกันได้ง่ายๆครับสวัสดีครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
รบกวนนิดนึงนะครับคุณอะไรน้องอะไรแล้วกันเนาะ
ครับผม เออผมชื่อแนทครับชื่อเล่นชื่อแนทครับผม
อ๋อคุณแนทครับ
เป็นเจ้าของร้านทำอยู่ที่นี่ครับ
โอ้เมื่อกี้เปิดตัวไปมันมันคือร้านอะไรครับ
เออมันเป็นกาแฟครับแล้วก็มีอาหารแล้วก็เออเป็นคาเฟ่นะครับ
คาเฟ่ อ่า
ก็คือครบครันเลย
ก่อนที่จะถามผมถามคุณแนทก่อนเราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
เออจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้ตำบลท่าพล
มัน ตำบลท่าพล
ครับผม
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
นะครับเอ่อ ก่อนที่จะคุยอย่างอื่นผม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 ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า <laughs> ทางตรงนี้คุณพลครับเอ้ยไม่ใช่คุณเนทครับ
<laughs> ครับผม
ขอโทษทีขอโทษเลยคุณเนทตรงนี้
ครับผม
เราอำเภอท่าพล
ใช่ครับ
เอ่อไปไหนครับ
เอ่อตรงตรงทางนี้ครับจะไปตรงทางขึ้นเขาค้อภูทับเบิกนะครับ
จริงเหรอคุณเนท
ใช่ครับที่ทางที่จะไปพิษณุโลกไปเลย
พาผมดู คุณเนทพาผม
คือเป็นเป็นเส้นหลัก
คุณเนทพาผมเดินดูหน่อยดิ
<laughs>
อ่าอยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนถนนนะฮะ
ครับ
มันเป็นถนนหมายเลขอะไรครับเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับสายยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะ
ครับผมเป็นสายหลักเลยครับสายที่แบบทุกคนต้องสัญจร
สาย ใครจะมาเขาค้อต้องผ่าน
ต้องผ่าน
ภูทับเบิกต้องผ่าน
ถ้า ถ้าบอกไม่ผ่านเนี่ยผมผมว่าคุณไม่ได้มาแล้วเพชรบูรณ์
มา มาเครื่องบิน <laughs> อ่ารบกวนพาดูนิดนึงครับคุณแนทครับ
ใช่ครับ <laughs> คุณต้องมาเครื่องบิน ได้ครับนี่สะพานนี่ผมก็ทำเองนะครับ
เนี่ยนะฮะ
ก็คือทำขึ้นเองใหม่เลย
อ๋อ
สะพานตรงนี้
พื้นที่ของเรานี่กี่กี่ไร่ครับ
สองไร่ครับ
สองไร่นะ
สองไร่ใช่ครับ
อ่า เสียงเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนิดนึงเพราะว่า
ครับเสียงรถจะ
รถรถมันเยอะครับ
ดังหน่อยนะครับ
อ่าจากอ่าทางทางขวานี่ไปไหนครับคุณแนทครับ
เอ่อตัวนี้ก็คือมาจากตัวเมืองนะครับตัวเมืองเพชรบูรณ์
กี่กิโลครับ
เอ่อประมาณสิบ สิบกว่าครับสิบสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้ครับ
สิบกว่ากิโล เขาเรียกอะไรนะทางเลี่ยงเมืองเหรอ
เอ่อถ้าทางเลี่ยงเมืองจะอยู่ตรงแยกบายพาสที่มีปั๊มปตทครับ
อ่ากี่กิโลจากนี้ไปทางบายพาสนะฮะ
เอ่อจากนี้ไปประมาณสามโลครับ
สามกิโลอ่า
ครับ สามโลเลี้ยวตัดเลี่ยงเมือง
ครับ
กลับกรุงเทพ
แล้วก่อนที่จะเข้ามาถึงเราเนี่ยมันเลี้ยวไปทางขึ้นเขาค้อได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเอ่อทางขึ้นตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเอ่อพระตำหนักเขาค้อ
ตรง ได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเลยไปทางนี้ล่ะครับคุณแนทครับ
เลยไปทางนี้จะไปทางเอ่อ เขาค้ออีกอีกทางหนึ่งครับที่ไปวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็ไปออกแยกที่ไปภูทับเบิก
อ่า จากนี้ไปภูทับเบิกหรือวัดผาซ่อนแก้วนี่ไกลไหมฮะ
เอ่อน่าจะประมาณรวมๆแล้วประมาณห้าสิบถึงหกสิบโลครับ
ห้าสิบถึงหกสิบกิโล
โดยประมาณนะครับโดยประมาณ
ครับอันนี้มันคือสี่เลนนะมีเกาะกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ารถเยอะมากเลย
รถเยอะมาก
แล้วของเราเนี่ยครับคุณแนทครับในพื้นที่สองไร่เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนนั่นคืออะไรฮะ
ครับ อันไหนครับอ๋ออันนี้เป็นจอห์นเดียครับ
อ๋อโชว์รูม
ร้านจอห์นเดียรถไถ
ครับ
รถไถ
ใครที่มาแล้วไม่เห็นเราให้ดูโลโก้กวาง
โลโก้กวางจอห์นเดีย
อ่าเราก็จะรู้เลยเราอยู่ตรงไหน
ครับผมของราชกรถึง
ครับ
ครับ
คิดจะซื้อที่ดิน เลือก บอย เศรษฐีนาคราช
เราชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชูครับชูคาเฟ่
ชู ชอช้างสระอูอ่าชูคาเฟ่นี่เข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้กว้างๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นร่องน้ำหรืออะไรอันนี้ฮะ
เออเป็นร่องภูร่องน้ำครับร่องน้ำระบายหลัก
ครับครับ ธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะรบกวน
และของเราจะกินไปด้านข้างด้วย
อ๋อด้านข้างด้วยอ๋อเดี๋ยวคุณแนทรบกวนพาเดินชมนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
บนพื้นที่สองไร่เนี่ยผมถามก่อนปัจจุบันเนี่ยทำเป็นลักษณะคาเฟ่
ครับ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมต้องมุ่งเสาร์อาทิตย์
โอ้เสาร์อาทิตย์นี่เยอะครับเพราะว่าคนท่องเที่ยวจะผ่านตลอดเลย
ฤดูหนาวนี่เยอะแน่
โอ้แน่นอนเพราะว่าเอ่อฤดูหนาวเนี่ยผมจะจัดเป็นเหมือนให้ตั้งแคมป์ได้ด้วย
ได้ด้วยเลย
ก็คือกางเต็นท์ตรงลานตรงนู้นผมก็ทำห้องน้ำไว้ให้ด้วย
ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเดือนนึงนี่รายรับประมาณเท่าไหร่คร่าวๆคร่าวๆพอ
ครับ คร่าวๆครับ
หลอกถามคร่าวๆอ่า
ผมขอพูดเป็นหลักได้ไหม หกหลักครับ <laughs> ครับ
หกหลักอ่า
หกหลัก
หกหลักแบบที่เป็นรายรับอันนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
เอ่อครับ
ถ้าหักแล้วก็ยังเหลือหกหลัก
ใช่ครับ
อ่าผมถามตรงๆต่อไปยังไม่ได้ถามราคานะ
ครับ
รายได้เมื่อมันดีขนาดนี้ขายทำไมครับ
คืออย่างนี้ครับผมอ่ะ คิดโปรเจกต์มาตัวหนึ่ง
ครับ
ผมอยากจะขยับให้เอ่อตัวคาเฟ่เนี้ยผมขยายมากขึ้นโดยที่ว่าไม่ได้ขายแค่เฉพาะกาแฟ
ครับ
อาหารเบเกอรี่คือผมจะเสริมเป็นพวกที่พัก
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นพวกเอ่อจัดงานมินิคอนเสิร์ตพวกเนี้ยครับ ผมก็เลยคือจริงๆตัวผมอ่ะมันมีที่ตรงนี้แล้วก็ที่ข้างในอีก
อ๋อ ครับ
แต่ที่ตรงเนี้ยมันถ้าเอาจริงๆอ่ะมันรองรับไม่หมด
อ่ะเรา
ผมก็เลยอยากขยับเข้าไปข้างใน
คุณเนทขอขอโทษนิดนึงเดินไปคุยกันไปดีกว่า
ได้ได้นะครับได้ครับ
ที่ตรงเนี้ยมันรองรับไม่หมดก็เลยจะไป ขยายอีกที่นึง
ใช่ครับ
แล้วผมถามแบบคนไม่รู้มันทำสองที่พร้อมกันไม่ได้เหรอครับ
โอ้น่าจะเหนื่อยครับ แล้วก็ด้วย ค่าบริหารมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อ
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันมันวิวมันดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ คือตรงนั้นจะเป็นตีนเขาเลยครับ
อ๋อ
มันจะเข้าไปอีก
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ครับ
คือง่ายๆขายตรงนี้เพื่อนำ
ไปพัฒนานู้น
นำเงินง่ายๆพูดตรงๆเลยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นำเงินไปสร้างตรงนู้นแล้วก็จะได้รวมเป็นที่เดียวอ่าโอเครู้ที่มาที่ไปแล้วแต่
ใช่ครับ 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 ครับเพราะผมจะทำที่พักด้วย
ครับผมแต่ราคานี่ผมยังไม่ถามนะ
<laughs> ครับ
เบอร์เบอร์โทรก็ยังไม่ถามเดี๋ยวเดี๋ยวถามตอนท้าย
ครับ ได้ครับ
เขตเราสุดตรงไหนครับคุณแนทครับ
เอ่อตรงขอบ รั้วตรงนั้นนะครับที่ตั้งเสาไว้มีตะข่าย
อ่าต้นไม้พุ่มใหญ่นี่อยู่ในที่เรา
อ่าใช่ครับต้นต้นไม้พุ่มใหญ่
แต่ถ้าเป็นพวกข้าวโพงข้าวโพดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่า
หลังนั้นไปไม่ใช่แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนนะครับ
ครับผม
หลังนี้นี่สร้างสักกี่ปีครับ
เออ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
อ่า
น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ แล้วผมอ่ะเอามา
เป็น
renovate ใหม่
อ๋อมา
renovate ใหม่ทั้งหลังเลยเพราะตอนแรกตัวบ้านตัวเนี้ย
มาพัฒนา ครับ
เขาอยู่ตรงนี้
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้ แล้วผมโยกยะเอ่อย้ายมา
สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ มาปรับฐานรากใหม่หมดเลย
อ่า โอเคก็คือพูดง่ายๆไว้เลยว่าย้ายมาแล้วกันสิบปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ย้ายจากตรงนู้น
ครับมาตรงนี้
เอามาไว้ตรงนี้
แล้วก็มา renovate
เป็นไม้จริงหรือไม้เทียมครับ
ไม้จริงครับ
ไม้จริงหมดเลยอ่ะขอชมข้างในหน่อยครับ
ไม้จริงครับผม ได้ครับ
อ่ะหลังจากเราเดินภาคพื้นดินกันแล้วเราไปดูที่ว่าคาเฟ่แห่งนี้นะหรือสถานที่แห่งนี้สวยขนาดไหนอ้าวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยนี่โอ้โหอยู่ในเฟรมกล้องนี่สวยเลย แจ่มเลยนะครับเด่นเลยนี่ เห็นไหมฮะ ไปเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับติดทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพูดง่ายๆเลยใกล้ทางขึ้นเขาค้ออ่าอันนี้เป็นเป็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูถนนนะอ่านี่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 สองไร่ครับเป๊ะเลยโอ้สวยเป็นคาเฟ่คาเฟ่อาหารตามเมนูของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ฤดูหนาวนี่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวมาแวะเยอะแน่เลยอ่ะ บินคือสูงขึ้นไปอีกหน่อย ปื๊ดนะเห็นเขาค้อเลยนะครับทางขึ้นนะครับเป็นภูเขาที่สลับซับซ้อนนะทางขึ้นเขาค้อถ้าใครเคยขึ้นนะครับนี่ อ่านี่นี่ให้ดูพื้นที่เรานี่เห็นไหมฮะ อ่าวันนี้วันธรรมดานะครับฝนเพิ่งหยุดตกกันนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะเอาหมุนมาดูถนนสักหน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูที่รถเยอะแค่ไหนของเราติดถนนเลยนะครับก็ประมาณสัก โอ้ หกสิบเจ็ดสิบเมตรได้นะครับ นี่ ให้ดูก่อนหมายเลขยี่สิบเอ็ดเลยนะ ทางไปทางซ้ายไปภูทับเบิกไปเขาค้อก็ได้ไปทางขวาไปทางเพชรบูรณ์นะครับ อ่าผมเงยหน้าก่อนปื๊ดนี่ความสูงแค่สามสิบเมตรเองนะตอนนี้ อ่าให้ดูก่อนไล่บรรยากาศไปดูเรื่อยๆก่อน แน่ไปไงเราดูรถดูรถอ่า ช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับอ่านี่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  อ่าไล่ถนนมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ถ้าใครได้ยินเสียงรถนี่วิ่งกันพลุกพล่านครับ อ่าหันหน้าออกถนนนี้ทิศตะวันออกนะทิศตะวันออกนี่ให้ดูก่อน โอ้ไฟฟ้าใส่ฟงไฟไฟเพียบ อยู่ใกล้ๆอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยปื๊ดนี่อะไรเนี่ย อ่าไม่แน่ใจฮะเป็นโชว์รูมโชว์รูมอ่า ไปเงยหน้าไปดูดิ อ่าเอาขึ้นความสูงสักหน่อยดิ ขึ้นไปเลย ดูกันให้เห็นเห็นไปเลยครับแดดเพิ่งออกตั้งแต่เช้าอ่ะ เพชรบูรณ์วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกในช่วงสิ้นพฤศจิกายนอ้าวโอ้บ้านคนเพียบ นี่ เทือกเขาทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยทางขึ้นเขาค้อมันชื่อภูเขาอะไรไม่รู้นะแต่สลับซับซ้อนคือทางขึ้นพระตำหนักอ่ะอ่าง่ายๆนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นข้างหลังแล้วนะไปข้างหลังแล้วนะข้างหลังที่ที่เราจะขายสองไร่อ่า เนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดูให้ดู step ของเราอีก แหมให้ดูของเราเนี่ยเป็นไงล่ะเนี่ยเนี่ยอยู่ในเฟรมกล้องทั้งหมดนี้เลยนะครับนี่นี่นี่ เห็นไหมติดถนนไหมล่ะลองดูดิติดถนนชัดเจนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้หมุนไปดูข้างหลัง ว่าเอ๊ะมุมนี้ถ้าเกิดหันข้างหลังไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยสองไร่ในพื้นที่เราอะนะครับ อ่าปื๊ด ไปดูข้างหลังดิเขาค้ออยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับ ปื๊ดเห็นอย่างนี้ขึ้นเขาค้อไกลนะครับยี่สิบกว่ากิโลนะครับเห็นอย่างเงี้ยนะฮะอ่านี่เห็นไหมฮะ นั่นแหละเทือกเขาสลับซับซ้อนตรงนั้นทั้งหมดเลย อ่ะไปเดี๋ยวลงมาดูบินดูข้างล่างกันต่อว่าที่เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ถือว่าสวยนะถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยกับทางเจ้าของกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลงมาแล้ว อ่าเนี่ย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  โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่าสายไฟเยอะครับสายไฟเยอะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ดูบรรยากาศเขาปกติมันเป็นกระเบื้องนะเขาเอาแฝกมาตกแต่งนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาคสนามกันต่อว่าเป็นไงบ้างเอาไป โอ้ บรรยากาศนี้
อันนี้ต้นไม้ก็ปลูกตั้งแต่เล็กๆเลยครับ
ตั้งแต่ต้นเด็กๆเลย
มันใช่ครับ
อ่าอันนี้สวนหอมเนาะ
ครับสวนหอมกันยุง
อ่า ครับยันมิดหัวท่วมหัวแล้วว่าง่ายๆนะนี่ก็จะเห็นชื่อโลโก้ร้านชูนะครับ
ครับ
อันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะ
ใช่ฝนเพิ่งหยุดเลยครับ
เราเราประชาสัมพันธ์ ให้ดูให้ดูให้นี่นี่คุณคุณคุณแนทครับเห็นไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก เนี่ย
<laughs> เปียกๆเลยครับเนี่ย
อ่า นี่คือฤดูหนาวแต่ฝนตก
ครับ
อ่าวันนี้คนเลยยังไม่เข้ามาเพราะฝนเพิ่งหยุด พอมาจอดรถปุ๊บฝนก็เริ่มหยุดแดดก็ออก
ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรบกวนพาดูข้างในนิดนึงครับ
เชิญครับ
ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นลักษณะ
ครับ
สไตล์ตกแต่งเนี่ยนะนะฮะ
ก็คาเฟ่ครับ
อ่าเป็นคาเฟ่ โอ้มีเพลงบรรเลงเพลงกล่อมด้วยอ่า
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์นี้เต็มทุกทุกโต๊ะไหม
ทุกโต๊ะครับ
ยกเว้นวันธรรมดาก็จะบาง
ใช่ครับวันธรรมดาก็จะบางหน่อย
แล้ว ฤดูอื่นก็จะบางก็จะหนักหน้าหนาวเป็นหลักเลย
ใช่ครับหน้าหนาวจะเป็นหลักเออหน้าร้อนก็ยังมีบ้างครับเพราะว่าหน้าร้อนของผมอาจจะมีแอร์ก็คือจะปิด
ครับ อืม เอาแล้วอย่างนี้คุณนายครับแล้วฤดูฝนนะรายรับนี่จะลดลงไหม
เป็นห้องแอร์ ก็ลดลงแต่ไม่ถึงครึ่งครับ
อ๋อ
ลดลงไม่มาก
สมมุติว่าเดือนละสองแสนสมมตินะก็เหลือแสนหนึ่ง
ครับ เอ่อน่าจะประมาณแสนสามแสนสี่ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณนั้นอ่าคร่าวๆพอคร่าวๆพอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วในนี้นี่คือส่วนใหญ่เป็นเป็นอาหารประเภทไหนครับ
เออจะเป็นอาหารพวกตามสั่งแบบด่วนเร็วแต่แต่ก็จะเหมือนใส่
อ๋อจานด่วน
กิมมิคเข้าไปเล็กๆครับ
อ่า
ก็อย่างเช่นแบบกะเพราเราก็จะไม่แบบกะเพราหมูจ๋าก็เป็นกะเพราเบคอนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ ผสม อ่านี่นี่นี่
ข้าวไข่ข้นเบคอนประมาณเนี้ยครับ
ครับแล้วก็มีกาแฟด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็มีกาแฟ
นี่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 อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ
เป็นกาแฟใช่ครับ
เนี่ยเมนูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
กาแฟสด ครับ
อ่า
ก็จะมีเบเกอรี่ทำเองนะครับ
อ๋อที่นี่ทำเองด้วย
ใช่ครับเบเกอรี่อันนี้ทำเองไม่ไม่ไม่ได้รับจากไหนนะครับก็คือทำเองเลย
อืม ครับ อ่าเป็นเป็นแบรนด์ของเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ครับ
พื้นข้างบนนี้ก็คือจะเป็นพื้นไม้
ใช่ครับเป็นพื้นไม้ครับด้านบนเป็นพื้นไม้
อ่า ไม้หมดเลยนะครับ
ด้านบนก็เป็นที่โล่งๆเฉยๆครับ
ที่โล่งๆอ่า
ใช่ครับเป็นที่โล่งๆใช่ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถ่ายรูปกันใช่ไหมฮะ เอาแล้วผมเห็นข้างนอกตรงนี้คุณแนทรบกวนนิดนึงเนี่ย
ครับ
มันเป็นออกไปนั่งทานข้างนอกได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ่ารบกวนดูอีกแล้ว
เนี่ยครับก็จะมีที่ด้านข้าง
อ่า
ไว้สำหรับคนที่บางทีเอ่อ
ชอบโล่งๆสไตล์
ผู้อ่าใช่ครับโล่งๆเอ่อลูกค้าบางท่านก็อาจจะเหมือนมีขออนุญาตสูบบุหรี่บ้าง
อ่าก็จะเป็นสไตล์นี้
ครับก็ก็จะเป็นนั่งทางนี้
อ่าข้างบนก็เป็นเนี่ยแหละฮะ
ครับผม
เราเป็นกระเบื้องนะแล้วเราก็เอาแฝกใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แฝกมามุงไว้เป็น
เป็นลอนคู่แล้วผมก็ใช้แฝกมาตกแต่งครับ
ให้มันเย็นด้วยแล้วเป็นเป็นสไตล์ของเราอะนะครับ
เย็นด้วยครับ ใช่ครับ แล้วก็โดดเด่น
แล้ว อ่าส่วนใหญ่เราก็รู้แล้วตรงนี้แถวนี้เขาขายกันขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง
<laughs> ครับผม ได้ครับ
ไร่เปล่าๆเขาขายกันประมาณเท่าไหร่
โอ้ก็ห้าล้านอ่ะพี่
ห้าหกล้านหรือเปล่า
เนี่ยอย่างด้านข้างเนี่ยครับ
ห้าห้าล้านขึ้นอ่า
ห้าล้านใช่ครับห้าล้านขึ้นเลยครับ
ที่แถวนี้มันไม่ใช่ที่มันมันมีราคาอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วของเราเนี่ยกี่โฉนดครับ
เออเป็นสองครับ
สองโฉนดติดกันโฉนดละไร่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมเป็นสองไร่
โฉนดอะไรใช่ครับผม
อ่าคุดแดงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สบายใจได้ไม่ต้องเวรคืน
มาเช็คได้เลยครับ
อ่าแล้วผมรบกวนนิดนึงแล้วแถวนี้มันมีภูเขาไหม
<laughs> มีครับก็ภูเขาด้านหลังก็เป็นเขาค้อเลยครับ
พาชมหน่อยคุณแนะครับ
เป็นเขาค้อเดี๋ยวต้องไปวิวทางนู้นนะครับ
ออกอ่าเอาเลยครับเอาเลย จะได้เชื่อว่ามันมีแบบไงอ่ะมีภูเขาให้ให้วิวสวยๆอย่างนี้จริงนะครับ
ได้ครับ
อ๋อแล้วข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นวิวถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมตอนหน้าหนาว
กางเต็นท์
ใช่ครับก็คือจะมานั่งกินเสร็จปุ๊บกางเต็นท์ก็จะเป็นแถบนี้
ครับ
ครับ
คุณแนททิศตะวันออกอยู่ตรงไหน
ทิศตะวันออก ทางด้านนู้นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเช้าขึ้นเนี่ยแสงอาทิตย์ขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเทียบ
ใช่ครับ
พาไปดูข้างหลังผมไปดูตัวอาคารตัวบ้านนิดนึงข้างบนเป็นห้องโล่งๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือของผมจะกั้นไว้หนึ่งห้องสำหรับเอ่อพวกผู้จัดการร้านหรือคนที่ดูแลร้านนะครับ
อ่า อ๋อ เอาไว้ที่พัก
ใช่ครับเอาไว้ที่พัก
อ่า นี่ที่ผมถามว่าทิศตะวันออกอยู่ตรงไหนคือผมต้องการเช็คว่าทิศตะวันตกมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ อ๋อครับ ก็จะเห็นนี่เลยครับ
นี่ นี่เลยฮะ
ใช่ครับ
มุมนี้อ๋อนี่ไว้ไว้นั่งถ่ายรูป
ไว้ชมวิวตอนเย็น
อ่าแสดงว่าอาทิตย์ตกรับขอบฟ้าเนี่ยจะหลังนู้นตรงภูเขานู้นเลย
ครับ ใช่ใช่ครับหลังนี่เลย
ไหนเขาค้อครับ
แล้วช่วงเนี่ยครับ
นี่เลยนะ
เนี่ยที่ผมชี้
อ่านี่คือเขาค้อเลยนะครับ
<laughs> นี่คือเขาค้อเลย
หมอกมีไหมเนี่ย
โอ้โหเรื่องหมอกนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่เยอะเยอะมาก
ช่วงเช้า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูหนาว
เยอะมาก ใช่ใช่ครับแต่แต่จริงๆแล้วช่วงฤดูฝนจะเยอะ
อ่า อ๋อเยอะกว่า
ใช่ครับหมอกจะแน่นแน่นมาก
อ๋อ แล้วอันเนี้ยคุณคุณแนทครับที่นาเนี่ยไม่ใช่ของเรา
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ทำนาเอ้าอย่าง
ใช่ครับแต่คือตรงเนี้ยผมผมเช่าเขานะครับ
อ๋อเช่าด้วย
ผมเช่าแล้วก็ให้คนงานเนี่ยทำ
อ๋อ
ปลูกข้าวเนี่ยเพิ่งเพิ่งดูดไปเองนะครับ
เอ้าอย่างนี้แสดงว่าเราปลูกข้าวนี่ก็จะเขียวสวยเลย
สวยครับเพราะว่าตอนแรกผมจะทำทางเดินลงไป
อ่าต้อง แต่เขาไม่ขายใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผมไม่ขาย
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาซื้อตรงนี้ไปเนี่ยแล้วเอามาเช่าทำนาของเราอยู่ตรงไหนที่เราเช่าครับ
ครับ ถึงตรงไม้ครับไม้ที่เป็นแนวครับใช่เป็นกรอบเลย
ไม้ปักเยอะๆนะ อ่า แล้วมีวิวอะไรเขาเรียกตรงยูคาใช่ไหมโอ
ใช่ครับต้นยูคากั้น
้ สวยงามมาก
ใช่ครับ
นี่นี่ให้ดูตรงนี้ก่อนก่อนจะถามราคานะอ่า
เขาไม่ขายผมก็เลยขออนุญาตเช่าเขาเลย
เช่าซะเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
เช่าซะเลยใช่ครับ
คุณแนทขายเท่าไหร่
เอ่อผมตั้งไว้สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นครับ
สิบสี่จุดเก้าเก้า
ครับ
ถามแบบไม่ต้องอะไรมากเลยลดได้อีกไหม
ขอมาคุยกัน
ตรงนี้
ครับ face to face ดีกว่า
อ่าไม่คุยทางโทรศัพท์ขอให้มายืนตรงนี้มาตกลงกัน
ครับผม เบื้องต้นคือคุยโทรศัพท์ได้ครับ แต่ถ้าเอ่อสนใจจริงต้องการจริง
ต่อราคา
ขอให้มาคุยกัน
อ่า
ผมผมง่ายๆครับ
ได้แต่ขอให้เอาลักษณะคือชอบจริงๆ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มาดูเอา สิบสี่จุดเก้าเก้า ล้าน
ครับ
อีกนิดนึงครบสิบห้าไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่านี่นี่นี่บรรยากาศก่อนจะถามเบอร์ผมถามตรงนี้อีกครั้งหนึ่งฮะขวามือนี่คืออะไรครับขวามือผม
ได้ครับ เอ่อด้านนี้เหรอครับเอ่อตรงนี้เป็นห้องน้ำที่เตรียมเตรียมพร้อมไว้สำหรับพวกที่กางเต็นท์ครับมา
นี่นี่นี่เนี่ย ห้องน้ำ
meeting
อ๋อมีห้องอาบน้ำไหม
ชมวิว มีครับ
ห้องเปลี่ยนเขาเรียกอะไรแต่งตัวอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีห้องอาบน้ำ ใช่ครับ ก็คือเอ่อห้องน้ำหญิงผมจะแบ่งเป็นสองห้อง
ครับ
ห้องน้ำชายหนึ่งห้องครับ แล้วก็มีเอ่อที่ปัสสาวะต่างหาก
อ๋อ
ครับ
มันสมราคานะอ่าที่เพชรบูรณ์ที่มันติดถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดติดถนนสี่เลน
ครับ ถนนหลักเลยครับ
อ่ามันคงไม่ราคาไร่ละแสนสองแสนแน่นอนมันเป็นธรรมดา
ครับ
แถวแถวนี้ผมถามครั้งที่สองนะเมื่อกี้ผมถามไปแล้วห้าหกล้านจริงใช่ไหม
จริงครับเดี๋ยวพี่บอยไล่ถามได้เลยครับ
อ่า อ่าเอาอย่างนี้ <laughs> ผมคงไม่ถามคนที่สนใจจริงให้ตะเวนขับรถเลย
ครับ
เช็คข้อมูลเอาแล้วกัน
เช็คข้อมูลก่อนก็ได้ครับ
อ่าแล้วลองมาเช็คดูซิว่ามันสวยอย่างเราไหม
ครับผม
อ่าอ่าบางทีห้าหกล้านนี่ยังไม่ได้ถมดิน
ใช่ นี่ผมถ้าสังเกตดูก็จะถมสูงสูงมากครับ
อ่า อันนี้ทางเรามาถมไม่หมดเลย
หลักหลักล้านอะที่ถมไป
ถึงถึงถึงเพราะว่ามันสูงตกสองเมตรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แค่วิวก็ตรงนี้ก็ถือว่ากินขาดแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
ข้างบนนี่ถ้าเกิดมาพัฒนานี่ลักษณะนี่อ่าเหมือนกับว่าเราเปิด
ที่ผมทำ terrace ด้านหลังไว้เนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
อ่าไว้สำหรับจริง ๆ แล้วผมก็คือเหมือนกับจะเป็นที่เอ่อเฉพาะของแบบพวกลูกค้า
ครับ
วี ไอ พี อะไรเงี้ยพวกสมมุติว่าแขกของทางผมมาหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมก็จะรับรองตรงนี้
พักตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับ ก็คือหมายถึงว่าจะขึ้นมานั่ง meeting กันอะไรเงี้ยครับ ก็
อ่า
บนนู้นได้เลย ก็อยู่ข้างบนแล้วชมวิว
ครับ
ทางนู้นได้
สำหรับคนที่ชอบก็มาต่อยอดพัฒนาแล้วกัน
ครับ
อ่ะอย่างนี้คนที่ต้องการติดต่อติดต่อเบอร์อะไรครับเนี่ย
เอ่อเบอร์ของผมนะครับก็ศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่าอีกสักรอบดีครับ
ครับ ศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่าติดต่อคุณแนทได้
ครับผมชื่อแนทนะครับ
อ่าติดต่อคุณแนทได้เลยนะครับอย่างนี้สมมุติว่าคนบอกเอ้ยฉันไม่ชอบทำร้านอาหารฉันไม่เก่งฉันบริการไม่ดีฉันจะมาทำอย่างอื่นได้ไหม
ครับผม ได้ครับ คือต้องดูแนวคิดของแต่ละท่านนะครับ
อ่า
ว่าถ้าหัวอยากค้าขายอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันปรับเปลี่ยนได้หมด
ก็ อ่ามาเปิดโชว์รูมก็ได้
ครับ
มาทำขายนุ่งขายนี่ก็ได้หรือมาสร้างบ้านคฤหาสน์
ครับ ใช่
อ่าคฤหาสน์ที่ข้างหน้าติดถนนสี่เลนเปิดกระจกข้างหลังมา
ใช่ครับ
นี่เป็นวิวอย่างนี้
ครับ
ก็ถือว่าได้อยู่ที่ท่านอ่าจากนี้ไปกรุงเทพคุณแนทเคยจับไหมครับกี่กิโล
ประมาณสามสามห้าหกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
สามร้อยห้าสิบหกกิโล
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงหน่อยๆครับ
อ่าอันนี้คือข้อมูลโดยจำเพาะอ่ะเนาะ
สี่ชั่วโมงกว่าประมาณนี้ ครับผม
ระหว่างเรายืนคุยเนี่ยรถวิ่งกันตลอดเลยนี่ประมาณสักบ่ายสองเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเช้าเย็นนี่มันจะขนาดไหนอะ
เอ่อหมายหมายถึงว่าความหนาแน่นของรถอะครับ
รถ อ่าน่าจะเยอะเลยมั้ง
ก็เยอะเลยครับ ช่วงเช้ายิ่งเยอะเลยครับเพราะว่าคนที่วิ่งสัญจรทำงานนะครับ
อ่า ครับแล้วยิ่งเสาร์อาทิตย์ช่วงที่ท่องเที่ยวเนาะ
โอ้โห ก็แน่นแน่นไม่มีแบบจอดไม่ได้
อ่ะ เป็น เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ผมผ่านบ่อยเพราะว่าทางผมเนี่ยมาทางภูเนี่ยภูทับเบิก
ครับ ครับผม
มาทางเขาค้อบ่อยอ่าก็เลยรู้ว่าเออบรรยากาศแถวนี้มันโอเค
ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินไปส่งข้างหน้าดีกว่า
ได้ครับเชิญครับ
ท่าน อ่าดูสักรอบหนึ่งนะครับ มาต่อยอดได้เยอะเลยเนี่ยมาทำสวนอาหารอันนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ครับ เอ่อของผมนี่จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงครับ แล้วก็เลิกห้าโมงเย็น
อ่า
ครับผม
สมมุติว่าจะเปิดร้านอาหารสไตล์นั่งชิวๆตอนกลางคืนก็ได้
ได้ครับ
อ่า
โซนทางนี้คือได้หมดเลย
อ่าแต่งไฟสวยๆเนาะ
ครับผม ใช่ครับ เพราะนี่ผมก็มีไฟกลางคืนให้ครับ
อ่าอ่า
แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำตอนช่วงที่หน้าหนาว
อ่า
ที่หมดหมดฝนจริงๆครับเนี่ยผมทำ
ครับ แล้วเชื่อนะฮะต่อไปการท่องเที่ยวของเมืองไทยเราเนี่ยจะต้องแบบ
ครับ
คึกคักแน่นอนเพราะว่ามันอั้นมานาน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนโควิดซบเซาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้อัดอั้นมา
อ่า คือคนอยากจะเที่ยวมันเที่ยวไม่ได้อ่ะ
ครับผม
เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยนะ โควิดก็มาเศรษฐกิจก็ไม่ดีจะไปไหนก็โอ้ลำบากนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาส่งกันตรงนี้นะครับ โอ้รถรถนี่หนาแน่นจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็มาทำอะไรได้เยอะเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ คือตรงเนี้ยผมเอ่อว่าจะเป็นครั้งแรกจะเป็นไว้ออฟฟิศ
ครับ
เพราะของผมเนี่ยเอ่อจะทำพวกตกแต่งภายในด้วย
ครับ
ก็กล่าวว่าตรงเนี้ยจะเป็นออฟฟิศของผมแล้วก็ตรงเนี้ยผมจะไว้ปลูกเพิงแบบทำเหมือนเอาไม้มาชำอะครับ
อ่า อ่าอ่า
เอามาอนุบาลเขาตรงนี้
ครับ โอ้ทำอะไรได้เยอะเลยเนื้อที่เรามันเยอะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เนี่ยแล้วช่วงบ่ายๆเนี่ยนะฮะแดดส่องอย่างนี้นะโอ้โห ดูบรรยากาศดิครับ
ครับ
โอเคน่านั่งนะฮะแต่งอีกสักหน่อยนึง
ครับ
อ่ะโอเควันนี้เราสองคนก็ขอลาผมอ่าขอโทษสักรอบหนึ่งคือสองไร่
ครับสองไร่ครับ
สิบสี่จุด เก้าเก้า
เก้าเก้าครับผม
อ่าตำบลอะไรนะ
ท่าพลครับ
อ่าตำบลท่าพล
ครับ
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เมือง เพชรบูรณ์ครับผม
ใกล้ๆทางขึ้นเขาค้อ
ใช่ครับ
ทางเลยไปหน่อยก็ภูทับเบิก
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแนทมากคุณแนทมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมคนที่ชม
เอ่อก็อยากจะฝากนะครับของร้านสำหรับผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ ที่ต้องการทำธุรกิจหรือต้องการความพัฒนา
อ่า
ที่มากขึ้นกว่านี้
อ่า
ครับ ก็ก็ก็อยากให้มีคนมาดูแลต่อเพราะว่าของผมก็อย่างที่พี่บอยได้ถามผมไปอะครับว่าทำไมถึงขาย
อ่า ครับ อ่าเรามีเหตุแล้วเรามีผลกันแล้วอ่า
ใช่ครับคือผมอยากจะไปพัฒนาให้มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่กว่านี้
ดีที่สุด
ใช่ครับ
อ่าหน้าที่เดียว
และรองรับในที่เดียว
อ่าโอเควันนี้ผมก็ขอใจช่วยพี่ก็ขอใจช่วยน้องแนทคุณแนทให้ขายได้ตรงนี้ได้สมใจแล้วก็คนที่ได้ไปเนี่ย
ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
ได้ที่ดีๆอย่างนี้ไปต่อยอดเลย
ได้ครับ
อ่าวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับพี่บอย ขอับคุณครับ
บ เดี๋ยวขอชมมุมนี้นิดนึงอ่าสวยเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูมุมนี้เลย ใช้ได้ใช้ได้ อ่าโอเคครับขอบคุณคร
ครับผมัครับ
บ